กราบเรียนท่าน ประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ คือทางท่านประธานนี่ก็ตอบชัดเจนแล้ว แต่ว่า แม้ว่าจะตอบชัดเจนแล้ว แม้ว่าจังหวัดอื่นก็จะมีชื่อ ชัดเจนแล้ว ก็ตาม แต่ว่ากระบวนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ย มันก็ยังมีอีกหลายตอนในระดับนโยบาย ในเรื่องของการปฏิบัติและก็การติดตามประเมินผล ก็มีหน่วยงานสำคัญด้านนโยบายก็คือการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทย ทั้งในระดับนโยบายพื้นที่และชุมชน ในระดับนโยบายก็มี คณะกรรมการนโยบายเป็นหน่วยงานหลัก ก็มียุทธศาสตร์ที่จะครอบคลุมทุกพื้นที่ในด้านการสร้างความเข้มแข็งภูมิคุ้มกัน ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย แล้วก็ประเด็นที่2ก็คือการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานการท่องเที่ยวให้มีคุณภาพสูง ประเด็นที่3ก็คือยกระดับประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยว ประเด็นที่4ก็คือส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และแผนปฏิบัติการเหล่านี้ก็จะครอบคลุมถึง 15 เขต ก็จะเป็นกรอบในการพัฒนาการท่องเที่ยวรูปแบบต่างๆที่มี ศักยภาพสูง ทั้งเชิงการแพทย์สปาสุขภาพความงามเชิงธุรกิจท่องเที่ยว เรือสำราญทางน้ำแล้วก็เชิงกีฬาและก็การท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบสูงในระดับพื้นที่ ทุกพื้นที่ที่มีเขตนั้น ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน ประเด็นที่2ก็เรื่องของชุมชนกลุ่มองค์กรหรือเครือข่ายขององค์กร เช่นสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชนซึ่งในแต่ละที่นี้ก็จะนำเสนอผ่านขั้นตอนต่างๆทั้งงบประมาณและก็แผนการ ไปสู่นโยบายที่นำไปปฏิบัติได้ เช่นเดียวกันกับ เรื่องที่นำเสนอและเอ่ยชื่อแล้วก็ขอตอบเพื่อเข้าใจครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณ